แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอจำนวน หนึ่งพัน คำสำหรับรถถัง King of Armor สองพันยี่สิบหก ของไทยสำหรับช่อง YouTube Auto Brew โดยไม่มีหัวข้อและขึ้นต้นด้วยคำว่า Welcome ขีดขีดขีด Welcome สู่ Auto Brew วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถถังแห่งยุคใหม่ของกองทัพไทยที่มีชื่อว่า King of Armor สองพันยี่สิบหก หนึ่งในผลงานที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นราชันแห่งเกราะเหล็กของยุคใหม่ ที่จะเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของกองทัพไทยไปตลอดกาลทั้งด้านการป้องกันอาวุธและเทคโนโลยีทันสมัยที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความต้องการของสนามรบยุคอนาคต King of Armor สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบโดยวิศวกรไทยผสมผสานกับความร่วมมือระหว่างผู้เชี่ยวชาญระดับโลกจากยุโรปและเอเชีย ด้วยจุดมุ่งหมายในการสร้างรถถังที่มีขีดความสามารถสูงสุดในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่หลากหลาย การโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำและการป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยยังคงคำนึงถึงความคล่องตัวประหยัดพลังงานและความสะดวกในการบำรุงรักษา โครงสร้างของตัวรถถังทำจากโลหะผสมไทเทเนียมคอมโพสิตชนิดพิเศษ ที่ให้ความแข็งแกร่งเหนือกว่าเกราะเหล็กแบบเดิมถึง สาม เท่า แต่มีน้ำหนักเบากว่าร้อยละ สามสิบ ทำให้ King of Armor สองพันยี่สิบหก สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยาง และกว่า ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดาร นี่คือความเร็วที่น่าอัศจรรย์สำหรับรถถังหลักขนาดใหญ่ อาวุธหลักของรถถังคันนี้คือปืนใหญ่แรงดันสูงขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้ไกลถึง ห้า กิโลเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่มี เอ ไอ ช่วยในการล็อกเป้าหมายและคำนวณระยะยิงให้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวน ปืนกลร่วมขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ถูกติดตั้งในระบบป้อมปืนอัตโนมัติบนหลังคา ซึ่งสามารถควบคุมจากในรถได้โดยไม่ต้องเปิดฝา ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือระบบป้องกันของ King of Armor สองพันยี่สิบหก ที่ใช้เทคโนโลยีป้องกันแบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ซึ่งจะตรวจจับขีปนาวุธหรือกระสุนที่พุ่งเข้าหาตัวรถ และยิงสกัดหรือเบี่ยงทิศกระสุนก่อนจะกระทบตัวถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมกับเกราะปฏิกิริยา เอรา รุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อต้านทานแรงระเบิดแบบต่อเนื่องและหัวรบแบบเจาะเกราะ ระบบการเคลื่อนที่ของรถถังนั้นใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่พลังสูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าพร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกที่ปรับระดับอัตโนมัติตามลักษณะพื้นที่ ทำให้สามารถวิ่งผ่านทางลาดชันลำห้วยหรือแม้กระทั่งบุกป่าดงดิบได้อย่างคล่องตัว โดยไม่สูญเสียความเสถียร ภายในห้องโดยสารของ King of Armor สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบอย่างทันสมัยมีระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display สำหรับผู้บังคับการและพลยิงพร้อมจอสัมผัสควบคุมแบบรวมศูนย์ ช่วยให้ทีมงานในรถสามารถรับรู้ข้อมูลสถานการณ์รอบตัวแบบเรียลไทม์ กล้องตรวจจับภาพความร้อนกล้องอินฟราเรดและระบบเรดาร์ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยเพิ่มความสามารถในการเฝ้าระวังและระบุเป้าหมายแม้ในเวลากลางคืน King of Armor สองพันยี่สิบหก ยังรองรับการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการรบกลางแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ทำให้สามารถทำงานร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ เช่นโดรนลาดตระเวนอากาศยานไร้คนขับหรือระบบจรวดระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญในสนามรบยุคใหม่ หนึ่งในจุดเด่นของ King of Armor สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากทั้งในและต่างประเทศคือการออกแบบที่คำนึงถึงความปลอดภัยของพลประจำรถ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบกรองอากาศสารพิษ และห้องควบคุมความดันภายในช่วยให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษหรือมีการ